สวัสดีครับครูเปียว
สวัสดีค่ะครูบูธ
สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้เรามาพร้อมหน้าพร้อมตากันสองคนนะครับ ตอนที่แล้วนะครับเราเรียนกันเรื่องอารยธรรมอินเดียใช่ไหมครับ ก็จะเห็นครูเปียวแต่งตัวเป็นสาวอินเดียนะครับ จริงๆแล้วเราไปดูคลิปตอนที่ แม่พาลูกไปเที่ยวพาหุรัตใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ทีนี้แล้วก่อนหน้านั้นไปเรื่องอารยธรรมจีน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ อารยธรรมจีนก็เข้ามามีอิทธิพลต่อ ประเทศไทยแล้วก็ต่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ อะไรบ้างอารยธรรมจีน
อย่างเช่นที่ถนนนางงามค่ะนักเรียนดูได้เลยค่ะตรงนั้นคือส่วนใหญ่แล้วเป็นอารยธรรมจีนเยอะมากจริงๆอันนี้
อืม
นักเรียนลองไปชมได้นะคะ
ในศาลหลักเมืองตรงนั้นเนี่ยนะฮะนักเรียนลองดูว่าเวลาไปเนี่ยก็สังเกตดูนะครับว่าตรงบริเวณศาลหลักเมืองเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นสถาปัตยกรรมสถาปัตยกรรมจีนชัดเจนมากนะครับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยฮะเรื่องอาหารการกินนะครับเรื่องสถาปัตยกรรมนะฮะ
อ่าใช่
เรื่องวรรณกรรมนะ
ไซอิ๋วใช่ไหมคะ
อ่าอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอารยธรรมจีนชัดเจนเลยนะครับภาษา
ภาษาใช่ใช่อันนี้คือนักเรียนทุกคนก็คงพูดกันอยู่แล้วเพราะว่าบางคำก็มาจากศัพท์จีน
ใช่ครับรวมถึงดนตรีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกขิมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่ก็มาจากอารยธรรมจีนนะสำหรับในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้กันว่านอกจากอารยธรรมอินเดียและอารยธรรมจีนแล้วเนี่ยมันยังมีอารยธรรมอื่นๆด้วยนะครับที่เข้ามามีอิทธิพลต่อสังคมไทยแล้วก็ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
พ่อกับพิมพ์เที่ยงนี้ทานอะไรดีคะ
พิมพ์นึกไม่ออกค่ะ คุณพ่อล่ะคะ
เมื่อวานตอนขับรถกลับบ้าน พ่อเห็นห้างแถวบ้านเราเขาจัดงานเทศกาลอาหารนานาชาติ เราไปหาอะไรกินที่ห้างกันมั้ย เห็นเขาว่ามีอาหารหลายอย่างเลย
ก็ดีค่ะ
อาหารน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะคุณแม่ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าแต่ละชาติจะมีอาหารหลากหลายอย่างนี้ แต่บางอย่างลักษณะคล้ายกับอาหารไทยเลย
ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะประเทศต่างๆมีการรับอิทธิพลซึ่งกันและกันค่ะ อย่างประเทศไทยของเราก็รับเอาอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติมาปรับเปลี่ยนจนกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นด้านอาหาร ด้านภาษา ด้านการแต่งกาย และด้านดนตรี
อย่างไรล่ะคะคุณแม่ พิมพ์ยังไม่ค่อยเข้าใจ คุณแม่ช่วยอธิบายให้พิมพ์ฟังหน่อยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นแม่จะอธิบายอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติด้านอาหารให้ฟังก่อนนะคะ เดิมทีอาหารที่คนไทยรับประทานส่วนใหญ่มีวัตถุดิบเป็นปลาและพืชผักตามธรรมชาติที่มีการเตรียมแบบง่ายๆ เช่นการต้มและการแกง มีน้ำพริกพร้อมเครื่องเคียง เมื่ออิทธิพลของอาหารจีนเข้ามา เราเริ่มหันมากินก๋วยเตี๋ยว ต่อมาเปลี่ยนเป็นพิซซ่า สเต็ก สลัดตามอย่างอาหารของชาติตะวันตก รวมถึงการนิยมเครื่องดื่มน้ำชากาแฟ แต่ระยะหลังนิยมรับประทานอาหารญี่ปุ่น อาหารเกาหลี เพื่อให้ทันสมัย
แบบนี้ก็ดีสิคะคุณแม่ เราจะได้มีอาหารที่หลากหลายขึ้น
ก็จริงค่ะ แต่ลูกรู้ไหมคะว่าอาหารพวกนี้บางอย่างมีสารอาหารไม่ครบห้าหมู่ และบางอย่างก็มีแต่แป้ง หรือคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป หากเรารับประทานซ้ำๆกัน หรือรับประทานบ่อยๆ ก็อาจจะทำให้ขาดสารอาหาร หรือเป็นโรคอ้วนได้นะคะ
ค่ะ พิมพ์จะจำไว้ว่า ถ้าพิมพ์รับประทานอาหารพวกนี้ ต้องรับประทานอาหารอย่างอื่นร่วมด้วย ให้ครบห้าหมู่ หรือไม่รับประทานเป็นประจำค่ะ
มาถึงอิทธิพลด้านต่อมานะคะ นั่นก็คืออิทธิพลด้านภาษา ปัจจุบันภาษาอังกฤษมีความสำคัญในการติดต่อสื่อสาร และเป็นภาษาที่คนทั่วโลกใช้เป็นภาษาสากล รวมทั้งเป็นภาษาสากลของคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จึงทำให้มีภาษาต่างชาติปะปนกับภาษาไทยของเรา เช่น คอมพิวเตอร์ เว็บไซต์ พิมพ์รู้ไหมคะว่าการใช้ภาษาต่างประเทศปะปนกับภาษาไทยนั้นทำให้ละเลยการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง คำไทยแท้บางคำสูญหายและขาดความเป็นเอกลักษณ์ไป เช่นเราใช้คำว่าเกมแทนการละเล่น หรือการแข่งขันค่ะ รู้แบบนี้แล้วพิมพ์ต้องพูดและเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะ จะได้เป็นการช่วยอนุรักษ์ภาษาไทย ซึ่งเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของเราให้คงอยู่ตลอดไป
ค่ะแม่ พิมพ์สัญญาว่าจะพูดและเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องค่ะ คุณแม่คะ พิมพ์อิ่มแล้ว คุณแม่ช่วยอธิบายอิทธิพลวัฒนธรรมต่างชาติ ด้านการแต่งกายและด้านดนตรีให้พิมพ์ฟังต่อทีนะคะ
ด้านการแต่งกาย การแต่งกายของคนไทยในปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เช่น ในอดีตผู้หญิงไทยนุ่งโจงกระเบน หรือผ้าถุง คาดผ้าแถบ ผู้ชายนุ่งโจงกระเบน หรือกางเกงขากว้าง คาดด้วยผ้าขาวม้า เมื่ออารยธรรมตะวันตกกระจายเข้ามา ส่งผลให้การแต่งกายของคนไทยเปลี่ยนแปลงไป เช่น ผู้หญิงสวมกระโปรง หรือกางเกงผู้ชายสวมกางเกงแบบชาวตะวันตก ถ้าไปงานพิธีการ ผู้หญิงสวมถุงน่อง ผู้ชายใส่สูท ผูกเนคไท
เหมือนอย่างที่คุณพ่อกับคุณแม่แต่งตัวไปทำงานใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นการแต่งกายตามอิทธิพลของชาติตะวันตกก็ถือเป็นสิ่งที่ดีที่เราควรนำไปเป็นแบบอย่างใช่ไหมคะ เพราะพิมพ์เห็นคุณพ่อคุณแม่แต่งตัวในชุดทำงานแล้วสวยและหล่อกันทั้งสองคนเลย
ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกลูก เพราะแฟชั่นของตะวันตก แฟชั่นญี่ปุ่น หรือเกาหลีที่เห็นจากโทรทัศน์ หรือภาพยนตร์ บางครั้งก็ไม่เหมาะกับวัฒนธรรมไทย ที่ผู้หญิงควรรักนวลสงวนตัว ไม่ควรแต่งตัวเปิดเผยเรือนร่าง อีกทั้งการแต่งกายสากล เช่นสวมสูทผูกเนคไทนั้น ไม่เหมาะกับสภาพอากาศเมืองร้อนอย่างประเทศไทยของเราอีกด้วยค่ะ และอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติด้านสุดท้าย คืออิทธิพลด้านดนตรีและการแสดง ปัจจุบันคนส่วนใหญ่นิยมเล่นเครื่องดนตรีและการแสดงตามแบบชาติตะวันตก เช่นกีตาร์ ไวโอลิน เปียโน
เหมือนอย่างที่คุณแม่ให้พิมพ์เรียนเปียโนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่เอ แล้วทำไมคุณแม่ถึงต้องให้พิมพ์เรียนดนตรีไทยอีกล่ะคะ ในเมื่อพิมพ์ก็เรียนเปียโนแล้ว
ก็เพราะการที่เราเล่นดนตรีและฟังดนตรีที่หลากหลายจากต่างชาติ อาจทำให้เราหลงลืมเครื่องดนตรีของไทยที่เป็นภูมิปัญญาของเราไปยังไงล่ะจ๊ะ
พิมพ์เข้าใจแล้วค่ะคุณแม่ ถึงแม้เราจะเป็นคนไทยและมีการรับอิทธิพลจากต่างชาติ แต่ก็ไม่ควรหลงลืมรากเหง้าของตัวเอง
พิมพ์เข้าใจถูกต้องแล้วจ้า
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่รับชมคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนคงจะเห็นครับว่าอารยธรรม ไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียรวมถึงอารยธรรมต่างชาติเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลต่อสังคมไทยนะครับ แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำไมเราต้องรู้เรื่องพวกนี้ด้วยครับครูเบียว
เพราะว่าการเรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะคะคือเป็นความรู้ใหม่ด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่เราซึมซับมาตั้งแต่แบบเรายังไม่เกิดตั้งแต่รุ่นพ่อแม่เลยนะคะพอมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยนักเรียนเกิดมาปุ๊บก็เห็นสิ่งนี้แล้วแล้วก็เราเนี่ยสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งเลยค่ะที่เราซึมซับโดยไม่รู้ตัวนี้จริงๆครูสัมผัสได้เลยค่ะ
ครับและประเทศไทยของเราเนี่ยก็ไม่ได้อยู่แบบโดดเดี่ยวนะครับไม่ได้อยู่โดดๆเรามีประเทศเพื่อนบ้านเรามีการปฏิสัมพันธ์กับประเทศต่างๆดังนั้นจึงไม่แปลกครับที่เราจะได้รับวัฒนธรรมจากประเทศเหล่านั้นนะครับซึ่งตอนนี้มันก็เป็นการผสมผสานกลมกลืนกันจนบางครั้งเนี่ยก็แทบจะแยกไม่ออกแล้วครับว่าเป็นวัฒนธรรมหรือเป็นอารยธรรมของชาติไหนนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับการเรียนรู้เรื่องพวกนี้จะทำให้พวกเราเนี่ยเข้าใจรากความเป็นไทยรวมถึงเข้าใจอารยธรรมของต่างประเทศแล้วก็เราสามารถที่จะเท่าทันสิ่งเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะ ทำรงความเป็นไทยหรือว่าอยู่ร่วมกันท่ามกลางความแตกต่างหลากหลายทางวัฒนธรรมได้นะครับสำหรับวันนี้ครูทั้งสองคนต้องลาพวกเราไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ